สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะพามาดูถั่วนะคะถั่วฝักยาวนะ ผักสวนครัวนะคะที่นะปลูกไว้นะคะข้างๆบ้านนะคะน้องปุ๋ยนะคะตอนนี้ถั่ว โตแล้วนะคะเพราะว่าลืมอัปเดตถั่วให้ดูเนาะนะนานหลายวันเลยนะคะถั่วฝักยาวก็เริ่มโตแล้วก็คุณยายเก็บได้2 รอบแล้วเด้อนะคะ นี่นะทานปลอดภัยนะคะจากก่อนหน้านี้ก็เพลี้ยลงนะคะแต่ว่าเราก็เอานะใบสะเดาต้มแล้วก็มาฉีดนะคะนะคะ แล้วก็ นะตอนนี้ก็เริ่มนะคะเก็บทานได้แล้วนี่นะคะกำลังติดลูกเต็มเลยนะคะนี่ฝั่งโน้นนะคะ ต้นถั่วฝักยาวนะคะยาวจริงๆเด้อนะคะ นี่ <laughs> ยาวเหยียดมาถึงนี่เลย <laughs> นี่ก็คุณยายเก็บไปนะคะกินกับน้ำพริกนะคะหลายครั้งแล้วนะคะ2 ครั้งอันนี้รอบที่2แล้วนะคะ น้ำไม่ควรไม่ได้ลงคลิปให้นะคะทุกๆท่านได้รับชมเนาะนะคะตอนฉีดพ่นก็นะคะลืมเอานะคะ นะคะน้ำเนาะนะคะใบสะเดามาต้มนะคะก็ใครไม่มีนะคะเราจะไม่ใช้สารพิษเราก็ใช้ ใบขี้เหล็กก็ได้เนาะมาต้มนะคะแล้วก็มาฉีดพ่นนะคะป้องกันเพลี้ยนะคะก่อนหน้านี้เพลี้ยลงเยอะนะคะเพราะว่าถั่วนี่นะคะเหมือนฝักตรงนี้เขาจะหวานเนาะนะคะ ทำให้พวกแมลงอะไรเงี้ยนะคะเขาจะชอบนะนี่ถั่วนะคะเดี๋ยวให้ซูมดูใกล้ๆสวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลย ถั่วฝักยาวนะคะกินกับน้ำพริกนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะลงถั่วไว้อีกเนาะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มเก็บนะคะก็เก็บได้ไม่กี่ครั้งนะคะก็จะต้นก็จะฝ่อแล้วนะคะเราก็จะนะคะปลูกนะคะ ปลูกไว้นะคะเผื่อต้นนี้นะคะนะคะจะหมดแล้วเราก็จะได้กินต้นใหม่กันอีกทีหนึ่งนี่ก็โอเคนะคะผลิตผลโอเคนะคะ เป็นที่น่าพอใจเนาะ เริ่มมีดอกอีกแล้วนะคะนี่ตะดอกติดดอกนะติดดอก วันนี้ก็ลมแรงอีกเช่นเคยเนาะพี่ดำว่าจะได้ค่ะ <laughs> พี่ดำไม่ได้เข้ามานะคะไม่ควรปิดเพราะว่าถ้าเข้ามาก็ทั้งน้องแมวด้วยนะ <laughs> แต่มีอย่างหนึ่งที่ยังไม่โอเคนะคะคือต้นมะเขือไม่ใช่ต้นมะเขือนะคะมะเขือยังไม่เห็นลูกเลยนะคะนี่นะคะต้นให้ดู นะ ถั่วฝักยาวก่อน ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็ผักบุ้งก็แซมนะคะแซมนะคะก็จะมี นะคะแมงลักนะคะผักอีตูนะคะผักอีตูนะคะงามค่ะงามลายนะคะ กินกับขนมจีนเนาะนี่ผัก <laughs> กวางตุ้งอร่อยเด้อนะคะนี่ต้นใหญ่นะคะใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะที่ดำอย่าเข้าไม่ให้เข้า <laughs> อันนี้นะคะ ต้นมะเขือนะคะโอ้ยมะเขือค่อนข้างที่จะนะคะช้านะคะ ยังไม่ติดกำลังจะติดดอกเนาะนะต้นใหญ่แล้วนะนี่ต้นใหญ่แล้วแต่ว่ายังไม่ติดลูกนะคะ น่าจะ นานพอสมควรนะคะจะนานที่สุดเลยนะคะก็คือต้นมะเขือนี่ดอกยังไม่ออกเลยนะ ยังไม่มีดอกออกเลยนะคะต้นมะเขือนะคะ เดี๋ยวถ้ามีลูกมีอะไรก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะคะทุกๆท่านได้รับชมอีกเนาะนะคะ ก็นะคะเป็นผักสวนครัวที่เราปลูกไว้โดยไม่ใช้สารอะไรเลยเนาะนะ เพราะเรา นะคะปลูกนะคะใช้นะคะผัก ใช้อะไรเขาเรียกว่านะคะสารนะคะที่ นะธรรมชาติของเราก็คือมีนะคะ มูลน้องช้าง <laughs> มูลช้างแล้วก็มูลนะคะขี้ไก่นิดๆหน่อยๆนะคะขี้ไก่แม่ควานก็ไม่ได้ใส่เยอะเนาะนะ ไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่า เราน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมด้วยก็คิดว่าแต่ดิน ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าไม่มีแร่ธาตุเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเพิ่งจะน้ำท่วมเสร็จไปเนาะนะคะแต่ว่าใส่มูลช้างที่อยู่นะคะที่น้ำท่วมไปด้วยนะคะนะคะแม่ควานจะดูว่าประสิทธิภาพนะคะของปุ๋ยนะคะขี้ช้างจะขนาดไหนก็โอเคนะคะนี่นะคะขนาดน้ำท่วมนะคะเราใช้ปุ๋ยที่ว่า น้ำท่วมไปแล้วนะคะที่ยังเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่า น้ำ <laughs> เอาปุ๋ยของเราไปหมดเลยนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็จะนะมานะคะหมักนะคะมูลช้างอีกทีเนาะนะคะ ก็โอเคนะคะสวยงามนี่ก็ผักกวางตุ้งนะคะเริ่มหมดแล้วนะคะเก็บกินทุกวันลวกผักนะคะอันนี้ต้นฟักทองนะคะฟักทองก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะคะ นี่ต้นหอมนะคะหอมใหญ่นะคะต้นหอมแบ่งเนาะนะคะต้นใหญ่นะคะต้นนี้ใส่กระถางค่อนข้างสวยอันนี้พริกนะคะพริก กะเหรี่ยงนะคะ อันนี้ต้นกะเพรา นะคะต้นกะเพรา ก็แยกพริกแล้วนะคะนี่ก็ต้นถั่วนี่ถั่วนี่ถั่วเป็นถั่วไม่ใช่ถั่วฝักยาวเนาะแต่นี่เพลี้ยกินเยอะมากเลยนะคะเพลี้ยกินเยอะตอนนี้เริ่มดีนะคะเริ่มแล้วนะคะเริ่มมีเม็ดให้กินแล้วนะคะ นะคะแตงดูแตงนะคะโอ้โหแตงนี่ประสิทธิภาพสุดยอดเลยนะคะ นี่คุณยายเก็บกินตลอดเลยนะคะแตงกวาอร่อยจริงๆเด้อนะคะเดี๋ยวจะเก็บให้กินสดๆจะได้ดูนะคะสดแค่ไหน <laughs> โอ้ยน่ะเต็มเลยข้างบน นี่นะคะแตงกวาของเรานะคะงานปลูกแตงกวานะคะประสบความสำเร็จนะคะมีนะคะนะคะเพื่อนๆนะคะ โทรทักมาถามอยู่นะปลูกยังไงให้มีลูกอะไรประมาณนี้เนาะนะคะก็โอ้ยดีใจนะคะดีใจนี่นะคะสวยไหมเนาะนะคะ แตงนู่นอันนี้ยิ่งสวยนะ สวยมากๆเลยนะคะ กำลังออกลูกเล็กๆเต็มเลยนะคะนี่นะคะลูกเล็กๆนะคะติดลูกเยอะมากเลยนะ ก็ดีใจนะคะมาปลูกคุณยายปลูกไว้เนาะนะคะมีติดลูก 100% เลยนะคะติดลูกเยอะจริงๆเนอะนะคะนี่ก็เก็บไปหลายครั้งแล้วนี่นะคะนี่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็จะ <laughs> ทานให้ชมเดี๋ยวจะทานให้ดู ว่ากรอบขนาดไหนเนาะนะคะ นี่นะคะ แตงนะคะ อันนี้อาจจะแบบ ดูนะคะสวยนะคะ นี่แตงกวานะคะแตงกวาโอ้ยนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ นี่นะคะแตงกวานะคะ นี่ค่ะโอ้ยนะคะแตงกวานะคะ เดี๋ยวจะเก็บนะคะเก็บมา โดยไม่ต้องล้างเนาะขออนุญาต เก็บกันแล้วกันนะคะ ปุ๊บเนี่ยนะคะ นี่นะคะ โอ้นะคะตรงนู้นก็ใหญ่นะคะเห็นหรือยังเนาะนะ แตงกวา ใหญ่มากนะคะ วันนี้ใหญ่มากเลยดูนะคะมือแม่ขวัญอันนี้จะเล็กเลยนะคะใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นผักปลอดสารพิษจ้านะคะ ก็ใส่เฉพาะมูลขี้ช้างเนาะนะคะ ขี้ไก่นิดหน่อยนะคะก็ นี่ผักออกมาสวยงามมากๆเลยติดดอกเต็มเลยนะคะโอเคนะคะเมล็ด นี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านของเราเองนะคะ ก็นี่ลูกเล็กๆกำลังติดนะดู ลูกเล็กๆกำลังติด เห็นไหมเนาะนะคะ ติดเลยนะคะจะเมียวเมียว มี <laughs> มีตามนะคะน้องน้ำโชค กรอบมากๆเลย อร่อยมากๆ ไม่มี อร่อยมากๆ อร่อยมากๆเลยนะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ทานปลอดภัยสบายใจเนาะ <laughs> เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะหนุ่มสาวๆนะ น้องปุ๋ยคุณยายก่อนอากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะดูแลสุขภาพด้วยเด้อลมแรงมากๆเลยนะคะก็ทุกๆท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็วันนี้นะคะก็นำคลิปนะคะ ผักสวนครัวมาให้ชมนะคะวันนี้ถั่วฝักยาวนะโตยาวได้เก็บรอบสองแล้วนะคะ โอ้ยพี่ดำเข้ามายังไงยายพี่ดำเข้ามายังไง ดูพี่ดำ พี่ดำเข้ามาได้ยังไง <laughs> ไม่จริงหรือเปล่าเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่ดำจะ ตะลุยสวนผักของคุณยายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพี่ดำพาพี่ดำออกก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจครอบครัวน้องปุ๋ยได้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ้งๆไว้เด้อนะคะเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะจะได้ชมนะคะนะคะแม่ขวัญก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแม่ขวัญขออนุญาตลงคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ